สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ จริงๆแล้วช่วงนี้ปอยสั่งของมาเยอะเลยนะคะ แต่ว่าใจร้อนแกะไปหมดแล้วค่ะ เหลือแค่2ชิ้นนี้นะคะ ที่ของเพิ่งจะมาส่งเมื่อกี้นี้เองค่ะ ก็เลยเอามาแกะดูพร้อมๆกันนะคะสำหรับพิกัดของทั้งหมดเดี๋ยวปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ มาเริ่มแกะจากชิ้นนี้กันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหินกระจายกลิ่นของ muji นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ประมาณ200กว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในกล่องก็จะมีตัวหินแล้วก็ตัวถาดนะคะ แล้วก็มีเป็นใบแนบมา1ใบค่ะ นี่ค่ะ ตัวหินจะเป็นแบบนี้นะคะ มีผงๆติดมาด้วยค่ะ เหมือนเป็นแป้งขาวๆที่เคลือบตัวหินไว้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถาดค่ะ อันเล็กๆน่ารักดีนะคะ นี่ค่ะ วางคู่กันแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เอาไว้วางบนโต๊ะทำงานดูน่ารักดีเลยค่ะ จริงๆแล้วปอยมีเป็นเตาน้ำมันหอม แล้วก็เครื่องพ่นน้ำมันหอมแล้วนะคะ แต่ปอยคิดว่าหินแบบนี้สะดวกดีค่ะ ถ้าเราขี้เกียจจุดเตาหรือว่าขี้เกียจเสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็หยดน้ำมันหอมใส่ตัวหินอันนี้เลยค่ะ ใช้งานง่ายดีนะคะ เหมาะสำหรับเอาวางไว้บนโต๊ะทำงานค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองใช้กับน้ำมันหอมที่ปอยมีอยู่ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นกลิ่น Sweet Orange ของ muji ค่ะ กลิ่นจะเป็นกลิ่นส้มหวานๆนะคะ นี่ค่ะ ก็หยดลงไปประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ หยดลงไปแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆกำลังดีเลยนะคะ ปอยว่าวางไว้บนโต๊ะทำงานเหมาะมากๆเลยค่ะ อันนี้ รูปร่างก็ดูมินิมอลน่ารักดีด้วยนะคะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นต่อมากันค่ะ อันนี้จะเป็นที่แขวนหูฟังนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นที่แขวนหูฟังที่เป็นไม้แบบนี้นะคะ ตัวแพ็กเกจดูดีเลยค่ะ อันนี้มีเป็นกาวสองหน้าสำหรับติดที่พื้นมาให้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวฐานค่ะ ฐานจะเป็นแบบกลมๆนะคะ แล้วก็ด้านล่างมียางรองค่ะ เป็นไม้ดูสวยดีเลยนะคะ งานเรียบร้อยดีค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นฝั่งที่เอาไว้แขวนหูฟังนะคะ ตัวไม้จะโค้งมนรองรับกับหูฟังค่ะ ไม่ต้องกลัวตรงหูฟังจะเสียรูปทรงนะคะ แล้วก็สุดท้าย อันนี้เป็นก้านอลูมิเนียมค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองประกอบให้ดูนะคะ เอาตัวก้านหมุนติดกับตัวฐานก่อนนะคะ แล้วก็เอาตัวที่แขวนหูฟังหมุนติดไปค่ะ นี่ค่ะสำหรับการประกอบก็ง่ายมากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเอาหูฟังของปอยแขวนดูค่ะ นี่ค่ะ ลองแขวนหูฟัง Edifier นี้นะคะ วางแล้วก็พอดีสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ วางแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นไม้ดูสวยมินิมอลค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น่ารักถูกใจนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ อันนี้ประมาณ200กว่าบาทนะคะ ดูสวยน่ารักดีเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ปอยแกะออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าพอใช้งานแล้วรู้สึกว่าใช้งานได้ดีก็เลยเอามาให้ดูกันค่ะ จะเป็นขาตั้งอะคริลิกนะคะ อันนี้สำหรับตั้งเครื่องเกม Nintendo Switch ค่ะ แต่ว่าใช้ตั้ง iPad ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ใช้ตั้งเครื่องเกม Nintendo Switch แบบนี้นะคะ จะตั้งเป็นเครื่องไลท์หรือว่าเครื่องธรรมดาก็ได้ค่ะ เป็นแบบใสๆดูสวยดีนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองวาง iPad ให้ดูด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น iPad Air 5 นะคะ ก็สามารถวางได้ค่ะ วางแล้วก็ดูสวยดีนะคะ เล็กๆ ขนาดกระทัดรัดแล้วก็เรียบๆค่ะ ใสๆ วางบนโต๊ะก็ดูน่ารักดีนะคะ อันนี้ก็ราคาประมาณ200กว่าบาทค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในช่วงนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ